สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาระบายสีน้ำภาพแฟชั่นกันนะคะ ครูปูก็ร่างภาพไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นภาพ ถือกระเป๋านะคะ กระเป๋า เดี๋ยวเรามาซับด้วย ยางลบดินน้ำมัน ออกก่อนนะคะ เพื่อให้ รอยดินสอจางลงหน่อยนะคะ เอาละค่ะ เรามาระบายสีกันเลยนะคะ ครูจะลงสี น้ำ สีเนื้อนะคะ สีเนื้อ ลงสีเนื้อ เรา เรามาลงสีเนื้อ ช่วง ใบหน้ากันก่อนนะคะ ช่วงตัว ช่วงใบหน้านะคะ ระบาย สีเนื้อนะคะ จากนั้นเราก็มาระบายช่วง มือกันนะคะ ลงด้วยพู่กันเบอร์ใหญ่ปลาย แหลมนะคะ นี่นะคะเราก็มาระบาย สีน้ำภาพแฟชั่นกันนะคะ ช่วงขานะคะ เดี๋ยวจะซับด้วย จะซับด้วยรอย อาจจะซับรอยดินสอออกก่อนนะคะ <laughs> ขอไปค่ะ ต่อไปเราก็มาระบายสีน้ำสีเนื้อกันนะคะ ช่วง ขานะคะ ระบายสี น้ำ สีเนื้อลงไปก่อนเลยนะคะ ครูใช้ของแวนโก๊ะนะคะ แวนโก๊ะ สีเนื้อนะคะ ก็จะมีสีเนื้อโดยเฉพาะเลยนะคะ หรือถ้าใครจะลองผสมดูก็ได้นะคะ ผสมให้เป็นสีเนื้อ น่าจะเป็นสีแดงกับสีเหลืองนะ ผสมกันนะคะ แต่ถ้ามีสี เนื้อโดยเฉพาะก็จะดีนะคะ เราก็จะได้ระบายง่ายขึ้นนะคะ นี้ครู ลงไว้ก่อนนะคะ ช่วงสีเนื้อนะคะ ต่อไปเรามา ลงพื้นผมกันนะคะ ผมนะคะครูจะลง ผมเป็นสีบรอนซ์ทองนะคะ ก็ลงสีเนื้อเป็นพื้นไปก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นเราก็ ลงสีเหลืองนะคะครูใช้สีเหลืองนี้นะคะ สีเหลือง นี่นะคะ ก็ จะออกมา ลักษณะนี้นะคะ สีเหลืองทองหน่อยนะคะ หรือว่าเราก็ผสมเข้ากับสีเนื้อไปด้วยเลยนะคะ จากนั้นเราก็มา ระบายนะคะ เป็นผมทรง สั้นประมาณไหล่นะคะ เราก็ระบายช่วง เดี๋ยวนะคะ ครูขยับกล้องนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็ลงแสงเงา เรามาลงช่วงตากันนะคะ ช่วงตา จะใช้พู่กันนะคะ เบอร์ ปลายแหลมนะคะ เบอร์ปลายแหลมนะคะ ก็ครูใช้เบอร์สองนะคะ นี่นะคะ เราก็ ลง ช่วงตานะคะ ชั้นตา เอ่อ ขอบตาบนนะคะ ลงช่วงขอบตาบนแล้วก็ ลงช่วงคิ้วนะคะ ใบหน้าจะเล็กมากนะคะ ก็จะแบบ ต้องใช้ พู่กันปลายแหลมมากๆนะคะ เพื่อให้ เอ่อ เน้น สามารถเน้น ดวงตาขึ้นมาได้นะคะ ต่อไปเราก็มาใส่ช่วง ริมฝีปากกันนะคะ ปากเราจะใช้สี สีแดงนะคะ สีแดง จะลงสีแดง นี่นะคะ เดี๋ยวนะคะ พู่กัน เราใช้สีแดง ลงช่วงปากนะคะ พู่กันเบอร์เล็กนะคะ ลงช่วงปากเว้นขาวไว้นิดนึงนะคะ เพื่อดู มันวาวนะคะ ความมันวาวนะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ เราจะมาใส่ช่วง ดวงตากันนะคะ ใช้สีน้ำตาลแดง นะคะ ลง ช่วงดวงตา ทา อ่า แบบทาตานะคะ แบบทาตา ทาเปลือกตา เน้นช่วงคิ้วขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ จากนั้นเราก็เน้นช่วง สันจมูกขึ้นมานะคะ เน้นช่วงสันจมูกขึ้นมา เราลงสีน้ำตาลแดงนะคะ ทับ ทับช่วงผมอีก เฉดหนึ่งนะคะ วันนี้ระบายภาพแฟชั่นนะคะ ด้วยสีน้ำ เดี๋ยวนะคะ ใช้พู่กัน ปลายแหลมนะคะ ลงช่วงผมนะคะ ช่วงผม ให้ เอ่อ มีน้ำหนักนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่น้ำหนักนะคะ จาก ลงช่วง นี่นะคะ ไล่น้ำหนัก เน้นช่วง ขอบตาขึ้นมานะคะ แล้วก็เน้น ลูกตาด้านในนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ จากนั้นเราใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ลงแสงเงา ด้านในนะคะ สีน้ำตาลเข้มผสมดำนิดนึงนะคะ ผสมดำ น้ำตาลเข้มกับดำนะคะ ผสมกัน ลง เอ่อ เป็นเงานะคะ เงาด้านในนะคะ ช่วงผมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเงาด้านในผมนะคะ เน้นขอบตาขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ นะคะ เราก็ ค่อยปรับแต่งนะคะ ช่วงตา จะเล็กมากก็ ต้องใช้พู่กันปลายแหลมมากๆนะคะ นี่นะคะก็จะ ลงช่วงผมกัน สีน้ำตาล เข้มนะคะ ผสมดำนะคะ มาลงซ้ำอีกทีหนึ่ง ช่วงรอยแสกนะคะ แล้วก็เน้น แสงเงาขึ้นมานะคะ ช่วงใต้ตานะคะ แล้วก็ เน้นขอบตาขึ้นมานะคะ นี่ก็เน้นคิ้วขึ้นมานะคะ แล้วก็ระบาย ผมด้านในนะคะ แล้วก็ผมที่ เอ่อ ออกมานะคะ นะคะ เราได้ ผม และใบหน้านะคะ เดี๋ยวมา ปัดแก้มให้เธอกันนิดนึงนะคะ ดวงตา จะเน้นให้เข้มขึ้นนะคะ ให้ดวงตาดูคมขึ้นนะคะ นี่ก็ลงนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็มาระบายสี เราก็มาระบายสี เอ่อ สีเหลืองนะคะ สีเหลือง ครูจะระบายตาม ลายผ้านะคะ เราก็ระบายสีเหลืองนะคะ อันนี้คือระบายแบบ เปียกบน เปียกบนแห้งนะคะ ตามสไตล์สีน้ำ ก็คือกระดาษแห้งนะคะ ครูชอบสไตล์ เปียกบนแห้งมากกว่านะคะ เพราะว่าเราไม่ได้วาดดอกไม้เราเลยไม่ต้องการให้ สี กระจายทั่วนะคะ ครูก็จะใช้ แบบ สี เปียกบนแห้งนะคะ ก็คือกระดาษแห้งใช่ไหม กระดาษแห้ง แล้วก็ ใช้สีผสมน้ำนะคะ ให้ชุ่มเลย นี่ก็ระบายไปเลยนะคะ ช่วงไหนที่เว้นลายไว้เราก็ เว้นช่วงลายไว้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปก ปกก็เป็นสีเหลืองเหมือนกันนะคะ ผมก็จะ วาดตามแบบเลยนะคะ ใช้สีเหลือง ระบายให้ทั่วเลย เอ่อ เว้นช่วงลายไว้นะคะ เว้นช่วงลายไว้ นะคะ เราก็ ลอง ฝึกร่างภาพแฟชั่นนะคะ แล้วก็ ระบายสี น้ำกันนะคะ วันนี้มาแบบสไตล์สีน้ำ นี้เราก็ระบายช่วงปกนะคะ ปกก็เป็นสีเหลืองนะคะ ครูจะเว้นไว้ ช่วงไหนที่เป็น สีนะคะ เราก็ค่อยมาสีอื่นเราก็มาใส่นะคะ สีเขียว ต่อไปจะเป็นสีเขียว เขียวอมฟ้านะคะ ก็จะมาระบาย สีเขียวอมฟ้ากัน นะคะ ผสมสีครูใช้ของนี้นะคะ เบอร์นี้นะคะ สีนี้นะคะ เป็นสีเขียวอมฟ้า เราก็มาลง ระบายช่วงปกนิดนึงนะคะ ซึมเข้าหากันได้เลยนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ เทคนิค คือถ้าสียังไม่แห้งใช่ไหมคะ เวลาเราระบายก็สามารถ ซึมเข้าหากัน เทคนิคสีน้ำจะ แต่ถ้าของที่ ครูปูเคยแนะนำไปแล้วใช่ไหมคะว่า ถ้าเป็น ยี่ห้อที่แพงหน่อยก็จะ โปร่งใสหน่อยนะคะ ถ้ายี่ห้อที่ถูกหน่อยก็ จะผสมแป้งเยอะนะคะ ผสมแป้ง ทำให้สีมันหนานะคะ สีมันหนาขึ้น นี่นะคะ เราจะลง สีน้ำ นะคะ นี่ก็เป็นผ้าผูก ผ้าผูกเอวนะคะ ผสมน้ำหน่อยนะคะ ให้ ให้สีแบบ อ่อนลงนะคะ ช่วงที่เป็นผ้าผูกนะคะ ตรงนี้ก็จะเน้นเข้มขึ้นมา ส่วนช่วง ช่วงนี้ก็จะเป็นลายนะคะ ลาย ลายผ้านะคะ สีน้ำเงินบ้าง สีเขียวบ้าง สลับกัน ส่วนกระเป๋านะคะ กระเป๋าก็จะเป็นสีเขียวเข้มนะคะ เขียวเข้ม แล้วก็ลงช่วงกระเป๋า นะคะ ครูก็มาระบายสีให้ทุกคนได้รับชมกันเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการ ระบายสีภาพแฟชั่นกันนะคะ ตรงนี้เราก็มาใส่ ลายผ้า ช่วงแขนนะคะ เราก็จะได้ชุด สวยงามแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มา ระบาย สีน้ำตาลแดงนะคะ สีน้ำตาลแดง ครูจะลง ช่วงขานะคะ เราจะมาเก็บ รายละเอียดนะคะ แสงเงานะคะ ช่วงขากัน นี่นะคะ เราก็ลงช่วง ขาเพิ่ม แสงเงานะคะ ให้ดูมีมิติ ช่วงมือเราก็เน้นขึ้นมานะคะ เน้นช่วงแสงเงานะคะ เน้นช่วงใต้ เอ่อ เน้นจมูก เน้นสันจมูกขึ้นมานะคะ แล้วก็เน้นปลายจมูก ตรงนี้ก็จะเน้น ช่วงใต้คางนะคะ มาเราก็จะได้ชุด นะคะ ชุดเดินทางก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็น น่าจะเป็นชุดเดินทาง ลากลงมาเลยนะคะ ช่วงที่เป็นขานะคะ แสงเงาขาเราเพิ่มเติม นี่นะคะ เราได้ชุดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ลงแสงเงาช่วงคอนะคะต่อไปเรามาตัดเส้นสีดำกันนะคะ ตัด ตัดเส้นสีดำกระเป๋านะคะ ช่วงกระเป๋าเรามาตัดเส้นกัน ตัดเส้นช่วงสายกระเป๋านะคะ เน้นขึ้นมานี่นะคะ เราก็ระบายช่วงกระเป๋าขึ้นมานะคะ ตัดเส้นเน้นขึ้นมาจากนั้นเราก็มาเน้นเรามาเน้นช่วงสีเหลืองเข้มนะคะ นี่นะคะ เน้นแสงเงาขึ้นมานะคะ ใช้สีเหลืองอีกเฉดหนึ่งนะคะ แล้วก็เน้นแสงเงาขึ้นมาอีกเฉดหนึ่งช่วงข้างใต้ปกนะคะ ลงสี สีดำนะคะ ใต้ปกนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ แสงเงานะคะเดี๋ยวครูตัดเส้น เน้นดวงตาขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเน้นช่วง เน้นแสงเงานะคะ ตัด ตัดเส้นช่วงลายนะคะ ลายผ้า ใช้แบบ พู่กันแบบหมัดแห้งๆก็ได้นะคะ จะเป็น นี่นะคะ เป็นลักษณะ การ ใช้พู่กันแบบสีแห้งๆนะคะ ลง นี้วาดโอบแขนด้วยนะคะ โอบแขน ตัดเส้นกลางหน้านะคะ นี่นะคะ เราก็จะ รองเท้านะคะ เราก็ใส่สีเขียวเลยนะคะ ใช้สีเขียว ลง รองเท้าสีเขียวนะคะ นะคะ เราก็ ใช้สีเหลืองลง ทับ ช่วงนี้อีกหน่อยนะคะ สีเหลืองนะคะ ก็อ่าละค่ะ วันนี้ครูก็มาระบายให้ ชมกันประมาณนี้นะคะ แบบง่ายๆกันนะคะ ระบายสีแบบง่ายๆสบายๆนะคะ ก็ ตรงนี้เราจะตัดเส้น เน้นสีดำขึ้นมานะคะ เป็นช่วงรองเท้านะคะ ตรงนี้ก็ตัดเส้นนะคะ ช่วงใต้กระโปรงนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจในการวาดรูปแฟชั่นแบบสีน้ำนะคะ ให้ทุกคนได้ลองฝึกวาดกันนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมนะคะ วันนี้ครูปูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เอ่อ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้เรามาแบบแฟชั่นนะคะ Illustration นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะคะ ก่อนจบนะคะ ครูปู <laughs> มี มี เอ่อ ระบายแก้มนิดนึงนะคะ แก้มนะคะ แก้มนะคะ อืม ลืมแก้มสีชมพูไปแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ